ครับก็กลับมาสู่ช่วงของ Beauty Secret ก่อนนะครับตอนนี้นะครับก็ สืบเนื่องจากช่วงที่แล้วนะครับพี่หมอพูดทิ้งว่ายังน่าสนใจเหลือเกินนะบางคนอ้วนลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ลงอดอาหารยังไงก็ไม่ลง
อ่า อืม อืม อ่า
ออกกำลังกายบางทีก็ขึ้นขึ้นลงสวิงสวิงเหลือเกินนะครับแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีกับปัญหาตรงนี้แล้วเห็นพี่หมอเกริ่นไว้บอกว่ามีวิธีทางช่วย
อืมใช่ครับ อืม อืม
ไลโปไลซิสนี่มันคืออะไรครับพี่หมอ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปรู้ว่าไลโปไลซิสเป็นคืออะไรเราต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมไอ้ไขมันตรงส่วนนั้นนะมันถึงไม่ยอมหายไปทั้งๆที่เราพยายามคุมอาหารนะพยายามเร่งการเผาผลาญก็แล้วมันก็ยังคงอยู่
อืม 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 อ่า อ่า
นะครับเหตุผลเนี่ยรู้ไหมเพราะอะไร
ไม่ทราบเลยค่ะ
จำได้ไหมว่าช่วงที่แล้วที่พี่เล่าให้ฟังว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยกิน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แป้งกินน้ำตาลกินอะไรเข้าไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราจะไปเก็บสะสมไว้ที่ตับเป็น
ค่ะ
อืม
ไกลโคเจนแต่ถ้ามันมีเหลือเยอะตับเก็บไม่พอ
ครับ อืม
มันก็ย้ายไปเก็บเปลี่ยนจากคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมันแล้วก็เก็บ
เป็น
อืม
ตามเนื้อเยื่อไขมันต่างๆละอีตรงนี้นี่แหละคือ
อ่า
ค่ะ
ประเด็นนะครับประเด็นก็คือว่า
อืม
พอไขมันตรงนั้นมันล้นแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่รู้จะไปเก็บตรงไหนร่างกายเราก็จัดการเก็บไปในเนื้อเยื่อไขมันแล้วก็ตัดเส้นเลือดทิ้งแล้วก็ลืมมันไปเลย
อื ม
ทำให้ไขมันตรงนั้นไม่ถูกนำมาใช้อีกเลยแล้ว
ก็
อืม
ก็กลายเป็นส่วนเกิน
ถูกทิ้งไว้ตรงนั้นเลย
ใช่
ก็ไปสะสม
อืม ค่ะ
พี่เปรียบเทียบง่ายๆแล้วกันสมมุติว่าเราซื้อน้ำปลามาใช้
ครับ
ค่ะ
ซื้อน้ำปลาน้ำปลาอยู่ที่ไหนน้ำปลาอยู่ในครัวใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยสมมติว่าเราซื้อน้ำปลา1ขวดใช้แล้วหมดหมดแล้วก็ซื้อใช้ใหม่นะแต่บางทีเนี่ยพอมันหมดเสร็จปุ๊บมันดึกดึกดื่นดื่น
ครับ อืม
เราขี้เกียจออกไปซื้อไง
ครับ
เราก็เลยซื้อน้ำปลามาเก็บไว้2ขวด
อืม
ขวดหนึ่งใช้ไปอีกขวดหนึ่งเก็บเป็นสต็อกไว้เวลามันหมดเกิดปัญหา
ครับ
เราก็หยิบไอ้ขวดสต็อกนี่มาใช้นะ
ค่ะ
ครับ
วันดีคืนดีปรากฏว่าไอ้เขามีการโปรโมชั่นซื้อน้ำปลา6ขวดแถมผ้าขนหนูไอ้เราอยากได้ผลผ้าขนหนูไง
ค่ะ
เราก็เลยซื้อน้ำปลามา6 ขวด
เออ 6 ขวดเก็บสต็อกไว้อีก
ค่ะ
ทีนี้เก็บตรงไหนดีล่ะเราก็เก็บที่เอาใช้ที่เปิดใช้ที่ครัวขวดหนึ่งเอาไปเก็บไว้บนหิ้งขวดหนึ่งพอเก็บบนหิ้งหมดเสร็จปุ๊บก็เรียงกันต่อไปนะ
เออ อืม อืม
ค่ะ
สมมุติว่าเอาใหม่ซื้อน้ำปลา1กุลุต
เยอะขึ้น
144 ขวดนะแถมบ้าน1หลังไอ้เราก็อยากได้บ้านเราก็เลยไปเอาน้ำปลามา1กุลุตนึกออกไหม
อ่า อ่า ครับ
แล้วมาเก็บตรงไหนต่อเอาไว้ตรงครัวละเอาไว้ตรงชั้นละเอาไว้ตรงไหนต่อนึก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 
เก็บซ่อนฝังดินยังมีอีก
เอาละวะมีห้องเก็บของอยู่ห้องหนึ่งอยู่ชั้นบนก็
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
ขนน้ำปลา1กุลุตเข้าไปเก็บไว้ในห้องอันนั้นเก็บเก็บเก็บไปมีอะไรก็ไปเก็บในห้องนั้นแล้วก็ปิดประตูถึงเวลาปรากฏว่าไงรู้ไหม
ครับ
ล
ลื ม
มเอาน้ำเอ้ยเคยซื้อน้ำปลาไว้หมดก็วิ่งไปซื้อที่อื่นเอามาใช้อีกเหมือนกันร่างกายเรามัน
ค่ะ ค่ะ
เออ
เหมือนเราเลยนะครับ
มันลืมเหมือนกัน
มันลืมเหมือนกันมื้อนี้นะกินข้าวพอดีพอกินพอใช้กินน้อยๆกินปุ๊บใช้ปุ๊บหมดไปเหมือนซื้อน้ำปลาใช้ขวดเดียว
<laughs> ฮะ อืม อืม อ่าฮะ
นะแต่บางทีเนี่ยเราก็กินเผื่อจริงๆเราไม่ได้เผื่อหรอกเรากินเองนะกินไปแล้วก็เอามาเก็บเป็นไกลโคเจน150กรัมพอเก็บตรงนี้เสร็จปุ๊บไปไขมันต่อปรากฏว่าวันนั้นปรากฏว่างานเลี้ยงไงนะกินเยอะเหลือเกินนะไกลโคเจน150กรัมก็
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
เอาไม่อยู่ไขมันตรงนี้ก็เอาไม่อยู่ร่างกายทำไงเอาไปเก็บไว้ในเนื้อเยื่อส่วนหนึ่งแล้วตัดเส้นเลือดทิ้งหมดเลยแล้ว
อืม อืม อืม
อืม
ก็ลืมนะพอวันหลังนี่นะออกกำลังคุมอาหารออกกำลังปรากฏว่าใช้ไกลโคเจนใช้ไขมันตามตัวหมดแต่ปรากฏว่าไอ้ไขมันที่ตัดเส้นเลือดทิ้งไว้ลืม
อืม ก็ลืมอยู่ดีนะคะ
นะบางคนบอกฉันไม่ลืมฉันไม่ลืมไอ้ฉันน่ะไม่ลืมแต่ร่างกายมันลืมนึกออก
ไม่มันลืมไปแล้ว
เออ
ไหมนะเพราะไอ้ไขมันตรงส่วนนี้เนี่ยเรามักจะเจอตรงบริเวณหน้าท้อง
ค่ะ อืม
อืม
นะครับต้นขาด้านในนะครับปีก
แขน
ตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ชอบเรีย
ปีกมารเขาเรียกปีกมาร
ปี
กนมข้างหลัง
ลงข้า
<laughs>
อะนะ
งหลัง
อ่า
คือไอ้นมข้างหน้าไม่มีไอ้นมข้างหลังชอบโผล่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ ฮะฮะ
ค่ะ
ครับนะเพราะเนี้ยหนอกเอยอะไรเอยไขมันตรงส่วนนี้นะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ใครมีแล้วเนี่ยนะครับแปลว่าเรากินเยอะมากจนกระทั่งมันไม่มีที่เก็บสะสมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเวลา
เออ อ่า ครับ
เราพยายามลด น้ำหนักเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยหายไปนะไอ้ตรงส่วนอื่นมันจะหายไปก่อนแต่ตรงส่วนเนี้ยไม่ค่อยหาย
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยนวัตกรรมทางการแพทย์ก็เลยมีวิธีในการขจัดไขมันเฉพาะส่วนตรงเนี้ยให้มันหายไปด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ
อืม
วิธีการเหล่านั้นเนี่ยรู้ไหมว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
เออมีแบบดูดไขมันออก
อ๋อมีดูดด้วยมีอะไรด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่อยากผ่าตัดไงคนบางคนเนี่ยเสี่ยงไม่อยากเสี่ยงต่อการผ่าตัด
เออ
อืม
ไม่อยากต้องพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่อยากต้องดูแลนานนี่นะครับก็เราก็เลยใช้วิธีทางการแพทย์สมัยใหม่นะครับเรียกว่าหน้าอ่อนวัยโดยไม่ศัลยกรรมนี่นะครับ
อืม ครับ อื
อืม
ม
เราก็มีวิธีหลากหลายนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ครับ
การใช้แก๊สคาร์บอกซี่เข้าไปนะ
อ๋
อ๋อ
ฉีดก๊าซเข้าไปเคยได้ยินไหม
อ
เคยได้ยิน
ซึ่ง
เข้าไป burn ไขมัน
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเราก็ทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันทำให้ไขมันสลาย
อา
แล้วมันทำให้หลอดเลือดวิ่งไปเลี้ยงเพราะฉะนั้นเวลาเราออกกำลังเนี่ยไขมันตรงส่วนนี้ก็จะลดลง
ครับ ครับ
หรือการใช้คลื่นเลเซอร์อุลตราซาวด์การใช้คลื่นวิทยุนะครับการใช้หลากหลายเทคโนโลยีเพื่อให้ไขมันตรงนั้นมันแตกตัวแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ถูกทำลายไป
ครับ
อืม
นะครับ แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งซึ่ง พี่นิยมใช้เยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างได้ผลดี
ครับ
แล้วคนไข้ก็ชอบนี่นะครับ
ครับ
ก็คือการฉีดยาสลายไขมันเข้าไปตรง
อ
อืม
บริเวณส่วนนั้น
ืม
อืมค่ะ
นะครับ
ถ้าเราต้องการจะสลายตรงไหนก็ฉีดตรงนั้น
ใช่นะครับ
ครับ
ซึ่งวิธีที่พี่นิยมใช้มากที่สุดนี่นะครับ
ครับ
ก็คือที่ตรงบริเวณแก้ม
นะอืม
หรือว่าโหนกแก้มคนไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสาน
อืม ครับ
นะครับมักจะมีแบบ นามสกุลโคกสูงเนินนะครับก็คือตรงนี้ก็จะนูนออกมาอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ซึ่งมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ประจำภาคนะครับแล้วบางคนเนี่ยก็มีบางทีก็เป็นโหงวเฮ้งที่ดีนะ
อ่าฮะครับ
แต่บางทีมันมีเยอะเกินไปไงหลาย
อืม
อืม
คนก็ไม่ชอบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งล่ะเป็นกระดูกนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อเยื่ออ่อนนะเป็นไขมันนะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถสลายได้
จริงๆนึกมาตั้งนานนะนึกว่าเป็นโหนกแก้มเนาะไอ้แบบว่าเป็น
เราก็นึกว่าเป็น
เนี่ยอย่าง
กระดูก
กระดูก
ใช่
เออนึกว่าเป็น
อย่างนี้นะคะไม่ใช่
อย่างน้องเป้เนี่ยจะเห็นชัด
กระดูก
ค่ะ
นะเขามีกระดูกด้วยนะ
อ่า
แต่ลองยิ้มซิยิ้ม
อืม
เวลาเขายิ้มเนี่ยจะมีเนื้อห้อยออกมา
อ
อ๋อ
ซึ่ง
ก็ตื
ม
ตรงเนี้ย
รงนี้นี่เองเนี่ยนะคะ
สลายได้อีก
สลายได้พอสลายปุ๊บเนี่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยหน้าเขาก็จะดูเข้ารูปขึ้นนะครับเขาก็จะย้ายจากภาคอีสานมาอยู่ภาคกลางทันทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่าดูเล็กลงใช่ไหมฮะ โอ้โห มหัศจรรย์ทันด่วน
ใช่นะครับหรือบางคนเนี่ยแก้มห้อยไงเพราะบางคนเนี่ยไม่อยากให้แก้มดูห้อยอยากให้หน้าดูเรียว
นะฮะ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดสลายไขมันตรงแก้มได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมพอฟังพี่หมอนะรู้สึกว่าสนใจจังเลยแล้วรู้สึกว่าอยากถามว่ามันอันตรายไหม
อ่า
ตัวยา
อ๋อ ตัวยาไม่อันตรายเลยเพราะว่าสารที่ใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นสารเคมีนะแต่มันไม่ใช่สารเคมีนะตัวมันเนี่ยมีองค์ประกอบของสารที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นฟอสโฟไลปิดนะฟอสฟาติดิลโคลีนนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นกรดไขมันชนิดหนึ่งซึ่งไปทำให้เซลล์ไขมันแตกตัว
อืม
ค่ะ
นะครับมี L-carnitine ไอ้ L-carnitine เนี่ยมันคือโปรตีนชนิดหนึ่ง
อืม อ
อืม
ซึ่งเป็นโปรตีนที่นำไขมันเนี่ยเข้าไป
ืม
burn เข้าไปเผาผลาญในร่างกายนะครับเพืราะฉะนั้นเอาไขมันแตกตัวแล้วเอาไขมันเผาผลาญไขมันก็ค่อยๆลดตัวลงอย่างนี้เป็
อ ม อืม
อืมค่ะ
นต้นนะครับนะแล้วก็มันจะมีตัวกรดตัวผสมอะไรนิดหน่อยเพื่อให้กระตุ้นการทำงานของการเผาผลาญไขมันให้เกิดได้อย่างดีขึ้น
อืม ครับ อืม อ๋อแล้วเวลาหลังที่จากฉีดไปแล้วเนี่ยเวลาที่มันจะขับออกมันขับออกมาทางไหนครับ
อ๋อพอไขมันนี่นะครับหนึ่งถูกนำไปใช้เผาผลาญใช่ไหมสองบางทีไขมันที่หลงเหลือจากการที่มันเซลล์แตกทำลายแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มันจะถูกดูดซึมกลับทางระบบน้ำเหลืองนะครับแล้วก็ถูกดูดซึมกลับเข้าสู่กระแสเลือดแล้วขับออกทางปัสสาวะแค่นั้นเองนะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการขับถ่ายไขมันตามธรรมชาติต่อไป
อ๋อ อืม อืม แหมพอถามก็ถามเยอะอยากทราบอีกถ้าเกิดสลายไปแล้วเนี่ยพี่หมอถ้าเกิดสลายที่โหนกแก้มไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราคล้อยไหม
อืม อ่าใช่ อ๋อจริงๆแล้วนี่นะครับต้องบอกว่าถ้าฉีดที่หน้าเนี่ยพี่ไม่เคยเจอใครหน้าคล้อยเหตุผลเพราะว่า
อ่า
อืม
มันคนนึกถึงคนท้องอะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ท้องตั้ง9 เดือนอะแล้วพอคลอดออกมามันยังหดกลับมาแทบจะเหมือนเดิมเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ยกเว้นท้องคลากอะก็คือท้องสักประมาณเรียกว่าท้องสักครอกหนึ่งมั้งนะท้องสักสี่ห้าหกท้องเนี่ยมันคงจะห้อยอะนะครับแต่แหมถ้าเกิดท้องแรกท้องเดียวเนี่ยบางทียิ่งเป็นดาราเขาดูแลตัวเองดีด้วยนะพอเขายุบกลับมาเขายังถ่ายชุดว่ายน้ำผิวยังกระชับ
อืม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
เลย แล้วแก้มเราเนี่ยไม่ได้ขนาดย้วยใหญ่ขนาดท้องขนาดนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลามันสลายไปปุ๊บมันก็มีความยืดหยุ่นกลับเข้ามาเหมือนเดิมไม่ค่อยมีความหย่อนคล้อยหรอกนอกจากว่าเขาอายุมากแล้วเกิดความหย่อนคล้อยด้วยตัวของเขาเองไม่ได้เกิดจากการสืลายไขมันนะครับก็ต้องไปหาเทคนิคอื่นในการที่จะขจัดหรือสลายไขมันด้วยวิธีอื่นนั่นแหละนะครับ
อืม อืม ครับ อืม อ ม อืม อืม
อืมค่ะ
มาแล้วน้องเก๋เองเรามีคำถามอยากจะสลายส่วนไหนของน้องมั่ง
ถูกต้องค่ะคุณอาจารย์หมอคะเก๋ก็เลยสงสัยว่าส่วนไหนอีกคะที่นอกจากบนแก้มแล้วเนี่ยที่เขานิยมที่จะฉีดกัน
อ่า อ๋อโอเค ถ้าที่หน้าเนี่ยนะก็จะมีโหนกแก้มมีแก้มตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่อยากให้อยากบางคนก็ใต้คางเป็นเหนียงห้อยอย่างเงี้ย
อ่าเหนียง
อ่า
เราก้มลงแล้วดูหูน้ำยังกับไก่งวงเลย
ไก่งวง
มาเองเลยนะคะ
อะนะครับนะเขาก็ไม่ชอบใช่ไหมฮะนะแล้วที่ถัดมาที่ชอบฉีดคือหน้าท้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่แนะนำเลยว่าถ้าเกิดตามตัวเนี่ยพี่คิดว่าถ้าเจ้าตัวเนี่ยนะครับมีไม่เยอะนะหนึ่งมีไม่เยอะนะมีน้อยๆอ่ะแล้วก็ตัวเองดูแลดีแล้วนะคุมอาหารออกกำลังอะไรดีแล้วแต่มันยังไงมันก็ไม่ลงแล้วเหลืออยู่น้อยๆเนี่ย ใช้วิธีฉีดพวกเนี้ย
อืมอืม
ง่ายเร็วแล้วก็สะดวกนะพี่ไม่นิยมคนที่แบบโอ้โหมาเป็นแบบเป็นโอ่งเลยอะนะเรียกว่าเพิ่งลงเวทีที่ดาช้างมาอย่างเงี้ยแล้วจะให้ฉีดทั้งตัวเนี่ยไม่คุ้มนะครับหนึ่งคือเจ็บตัวฟรีแล้วก็ฉีดไปเนี่ยมันสลายส่วนเกินแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่ามียาดีแล้วก็ยังกินเข้าไปใหม่เนี่ยนะครับไม่เกิดประโยชน์นะครับเจ็บ
อืม เยอะๆมากใช่ไหมครับ อืม อืม ครับ ครับ
อืม
ตัวฟรีเจ็บตัวเปล่าๆนะครับแล้วการฉีดเนี่ยมันก็มีข้อ
อ่าฮะ
ผลข้างเคียงเหมือนกันก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมักจะเขียวบ่อยนะครับเหตุผลที่เขียวบ่อยเพราะว่าเราจะฝังยาลงไปเนี่ยตามจุดต่างๆจุดหนึ่งเนี่ยห่างกันสักประมาณ1ถึง2เซนเหมือนเราดำนานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ยามันก็จะกระจายอยู่ในโซนประมาณนั้นนี่นะครับมันจะฉีดทั่วเลยเพราะเวลาหลังฉีดเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสเขียวได้นะครับแต่เขียวปืระมาณสัก5วัน7วันไม่เกินนี้ก็หายลงคอนซีลเลอร์ลงอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นที่หน้าเนี่ยอาจจะเขียวบางจุดนะแต่ที่ตัวเนี่ยส่วนใหญ่หมอจะเจอว่าเส้นเลือดฝอยมันเยอะมันจะเขียวทั่วไปหมดเลย
ครับ อ ม อืม อืม
อืม
นะครับแล้วก็หายเป็นปกตินะครับแต่ที่แก้มเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะประมาณสัก1หรือ2ครั้งก็เห็นผลแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ที่ตัวเนี่ยเนื่องจากมันใหญ่ไงบางทีมันลดลงนิดนึงเนี่ยครั้ง2ครั้งไม่เห็นนะมัน
ครับ
อืม
ต้องประมาณสัก5
ครับ
6 7ครั้งขึ้นไปอะนะครับ
อืม
ดังนั้นแล้วถ้าเกิดมันมีเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งไม่คุ้มอะนะครับไม่คุ้มที่จะฉีดเพราะค่ายาฉีดเยอะๆมันก็แพงนะ
อืม
ค่ะ
สองพูดตามตรงหมอขี้เกียจฉีดด้วยโหนั่งฉีดเนี่ยนะ
อืม
นึกสงสารชาวนาเลยว่าเวลาดำนาเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนว่าโอ้โห
อืม พี่หมอเปรียบเทียบได้สะใจมากเลยนะครับแล้วก็เคลียร์จริงๆนะอ่าฮะ
มันหลายไร่เหลือเกินนะกว่าจะปักเสร็จอะนะครับนะแล้วก็พวกนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าเราใช้เป็นขั้นตอนสำหรับที่เราทำอะไรมาแล้วมันยังไม่ได้ผลอาจจะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ใช้วิธีนี้เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม ถามแทนผู้ชมทางบ้านเลยนะครับเชื่อเลยว่าอยากทราบค่า
ค่ะ
ว่า
ใช้จ่ายนะครับสมมติว่าถ้าเกิดฉีดที่หน้าเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงไหม
เขาก็อยู่ที่ปริมาณยานะครับ
อืม
อ๋อ
นะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่หน้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 4,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อหน้านะครับนะที่ตัวก็เพิ่ม
อ๋อ
area พื้นที่เข้าไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาอยู่
ค่ะ
นะครับ
ที่ว่าเราใช้ยาเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับถูกต้องใช่ครับ
นะครับ เนี่ยน้อง
อาจารย์หมอคะแล้วอย่างนี้เจ็บไหมคะ
โอ้
นั่น
เจ็บดิครับเพราะมันเป็นเข็มนะใครบอกว่าไม่เจ็บเนี่ย
ต้องเจ็บ
เออ
ก็คงจะโกหกอะพูดไปเลยอะนะเพราะมันต้องเอาเข็มปักลงไปอะนะครับแต่ว่าเรามีวิธีการคลายผ่อนคลายนะครับหนึ่งเรามียาชาแปะนะครับยา
ค่ะ อืม
อืม
ชาแปะแต่แปะยังไงก็ต้องเจ็บเพราะว่ามันแค่ชาตรงผิวๆข้างบน
ค่ะ
ครับ
นะครับนี่ไอ้ชั้นลึกเนี่ยเวลายามันเดินเนี่ยก็ต้องรู้สึกดังนั้นแล้วหมอบางคนก็อาจจะเอาน้ำแข็งประคบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเย็นลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอฉีดเข้าไปก็พอรู้สึกได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทนได้หน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่หมอเจอเนี่ยนะครับสุภาพสตรีทุกคนในโลกนี้นะครับมีความอดทนเป็นเลิศเพื่อความงาม
พี่หมอ เขาเรียกว่าสวยทนได้
สวยจนได้ค่ะ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เห็นคือบางทีเนี่ยนะครับนะพี่ฉีดไปเนี่ยพี่ว่าพี่เจ็บนะ
ฮะฮะ นะฮะ
คนฉีดแต่รู้สึกเจ็บนะ
ยังเจ็บแทนนะคะ
แต่คนทำไม่เป็นไรเลยครับไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเขาก็บอกว่านิดหน่อยพอทนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็แบบโอ้ไม่ไหวเจ็บจริงๆอะไรเงี้ยก็ไปใช้วิธีอื่นเอาละกันมันก็มีหลากหลายวิธีนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณ
อ่าฮะ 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 อ่าฮะ
70-80% สีทนได้ทั้งนั้นเลยนะสีทนได้นะครับ
อ่า พี่หมอพูดมานะครับก็พูดถึงผู้หญิงเนี่ยต้องเอาใจคุณผู้ชายบ้างเชื่อว่าคุณผู้ชายอยากฉีดคุณผู้ชายก็ฉีดได้ใช่ไหมครับ
อ่า อืม อ๋อฉีดได้ผู้ชายฉีดได้แล้วก็ไม่ก็เขาก็ส่วนใหญ่ผู้ชายเจ็บผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่า
เออ
threshold แห่งความเจ็บเนี่ยนะความอดทนในการเจ็บเนี่ยน้อยกว่าผู้หญิงนะผู้หญิงจะมีความอดทนต่อความเจ็บมากกว่าแต่ผู้ชายเนี่ยจะมีความอดทนน้อยกว่าแต่ก็ไม่เห็นผู้ชายคนไหนร้องนะเขา
อืม อ๋อ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ก็
คงจะไม่
อืม
ไม่มีใครกล้านะคะ
กล้าร้องอะนะ <laughs> โอเค
อืม
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยครับ
ครับผม
เอาผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้ก็ กินเวลาไปเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังมีสาระสำคัญมากมายนะครับทำให้เราฟังแล้วเราก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับฟังไปเชื่อน้องเก๋ก็แอบกระซิบกระซิบบอกอยากทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เก๋ก็แอบคิดไปเอ๊ะต่อไปต้องทำตรงไหนดีคะ
โอ้ยเสียดายเวลาจะหมดแล้วนะครับก็พบกับรายการดีๆสาระดีๆแบบนี้ได้นะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลา
ค่ะ
3 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับกับรายการ SmartLifestyle นะครับ ที่ช่อง TNN2 นะครับแล้วก็วันเสาร์หน้านะครับก็มาติดตามชมนะครับว่าเราจะมีอะไรสาระดีๆแบบนี้นะครับนำเสนอให้กับผู้ชมทางบ้านต่อนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับแล้วก็พบกันเสาร์หน้าแล้วก็วันนี้นะครับเราทั้ง3คนก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เก็บภาพประทับใจนี้ไว้แล้วพบกันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ